สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เวลาก็ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ เราอยู่กันบนถนนหมายเลข หนึ่งหนึ่ง ครับ หลักกิโลเมตรที่ สองร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองร้อยห้าสิบ ครับ ถนนหมายเลข หนึ่งหนึ่ง ช่วงผ่านอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกครับ OLA Channel ผ่านมาเยือนก็เลยถ่ายวิดีโอมาฝากครับ ถนนบริเวณนี้นะครับก็เป็นสี่เลนพร้อมสี่ช่องจราจรนะครับ พร้อมไหลทางกว้างนะครับ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมมาครับในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมานี่นะครับ ก็คือแนว barrier โลหะนะฮะที่อยู่ตรงเกาะกลางเนี่ยครับ ฝั่งขาล่องนะครับ ได้รับการติดตั้งครับ เป็นแนว barrier โลหะยาวหลายกิโลเลยครับ เพิ่งติดตั้งเสร็จเมื่อในในช่วงไม่นานนี้ครับ ในช่วงหนึ่งเริ่มติดตั้งเมื่อเดือนที่เดือนมีนานะฮะ เดือนเดือนกุมภามีนาเมษาเนี่ยนะครับ ช่วงนี้ครับที่ติดตั้งแล้วก็ติดตั้งแล้วเสร็จนะครับ แล้วก็จะพาชมสองข้างทางครับ ในช่วงผ่านอำเภอวัดโบสถ์นะครับ อีกประมาณ สี่ถึงห้า กิโลนี่แหละครับสำหรับตัวชุมชนและก็ย่านการค้าพาณิชย์ของอำเภอวัดโบสถ์จะไม่ได้อยู่ในแนวถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งนะครับ ต้องเลี้ยวขวา เอ่อ เลี้ยวขวาเข้าไปครับ แต่ว่าก็มีร้านค้าพาณิชย์ มีปั๊มน้ำมัน แล้วก็มีศูนย์ราชการของอำเภอ แล้วก็โรงพยาบาลจะอยู่ในแนวเส้นทางสายนี้อยู่ครับ เดี๋ยวสภาพถนนหนทางอาคารบ้านเรือนในตัวอำเภอเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ มีงานซ่อมพื้นผิวถนนเป็นช่วงๆนะครับ พื้นถนนก็แน่นหนึบดีครับ เลนซ้ายนี่ก็ไม่ไม่ถือว่าย้วย ไม่ถือว่าเป็นคลื่นนะครับ ก็ดีอยู่ครับ อ่า บริเวณนี้ครับ มีการปรับปรุงพื้นผิวถนนเป็นแบบคอนกรีตครับ เนี่ยฮะ ในช่วงไซต์งานก่อนข้ามสะพานข้ามแม่น้ำเนี่ยครับ เป็นคอนกรีตหนาเกือบฟุตเลยฮะ ยังไม่เสร็จครับ สายงานก็อาจจะไม่ได้ยาวมากนะครับ แต่ว่า ก็ ทำให้การจราจรติดขัดได้พอสมควรนะครับ ถ้าเป็นช่วงเทศกาลครับ ก็เหลือเลนสัญจรได้ เลนนี้เลนเดียวนะครับสำหรับฝั่งขาล่องครับ บริเวณนี้ก็น้ำท่วมขังไปแล้วครับ ท่างาม แยกท่างามครับ ก่อนขึ้นสะพานครับ ข้ามแม่น้ำอะไรเอ่ย สำหรับตัวเมืองครับ ตัวเมืองของอำเภอ วัดโบสถ์นะครับ จะต้องเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาที่ บริเวณนี้ครับผม หลักกิโลเมตรที่ สองร้อยสี่สิบห้า ครับ ถนนก็เป็นสี่เลนนะครับ แบบไม่มีเกาะกลางนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นแนวถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งครับ ย่านการค้าพาณิชย์อาคารต่างๆก็จะมีขึ้นเป็น ขึ้นเรื่อยๆครับ นี่น่าจะเป็นปั๊มน้ำมันใหม่ครับ บริเวณด้านซ้ายมือที่ผ่านมาครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นแบรนด์อะไรนะครับ แต่ว่าด้านหน้านี้จะเป็นปตท.ครับ ซึ่งก็เป็นปตท.เดิม แต่ว่าได้รับการปรับปรุงใหม่ครับ ก็ดู ทันสมัยเอี่ยมพอสมควรครับ โรงพยาบาลวัดโบสถ์ครับ ด้านซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวจะแวะเข้าไปในตัว ย่านการค้าพาณิชย์ของอำเภอวัดโบสถ์นะครับ สำหรับ คลิปหน้าก็แล้วกันครับ มีเซเว่นแบบ stand alone อยู่ฝั่ง ขวามือครับ ศูนย์ราชการครับ เทศบาลตำบลแล้วก็ที่ว่าการอำเภอครับ อยู่ด้านซ้ายมือของเราครับ บริเวณหลักกิโลเมตรที่ สองร้อยสี่สิบสาม ครับ อีกราวๆ ยี่สิบห้า กิโลเมตรถึงตัวเมืองพิษณุโลกนะครับ มีสนามฟุตบอลหญ้าเทียมด้วยครับ ที่ด้านขวามือครับ รับชมกันต่อเนื่องไปอีกสักระยะครับ สังเกตว่าจะไม่ค่อยมีรถวิ่งเลนซ้ายกันนะครับ <laughs> เพราะว่าเลนซ้ายมันเป็นคลื่นครับ แล้วก็บางทีก็จะเจอรถบรรทุกหนักวิ่งแช่ วิ่งช้าครับขับความเร็วช้าแล้วก็จะรถจะ ขับไม่สะดวกครับ ก็เลย จะวิ่งเลนขวากันเป็นสัดส่วนใหญ่ครับ ครับ สำหรับบริเวณด้านขวามือของเราบริเวณนี้ครับ ก็จะเป็นจุดจอดรถบัสของบริษัทสมบัติทัวร์นะครับ สายเหนือครับ สมบัติทัวร์สายเหนือครับบริเวณหลักกิโลเมตรที่ สองร้อยสามสิบแปด ครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ OLA Channel ครับ ผ่านมาเยือนครับ ก็เลยถ่ายวิดีโอมาฝากทุกท่านครับ ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งช่วงที่ผ่านอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ ด้านขวามือของเราโรงงานคากิวครับ